ชมชนะ
อ่ะสุดเรานี่ <laughs> ชิงแชมป์แล้วกันนะ
ครับ
เคยได้กี่เส้นแล้วตั้งแต่วัยเด็กมาเนี่ย
ก็สามสี่เส้นแล้ว
นะแต่ว่าอ้อมน้อยนี่เคยได้เป็นแชมป์อะไร
ไม่เคย
วันนี้ชิงร้อยห้านะเจอแม่คุณน้าเลยลาวตาเราซ้อมอยู่ที่กับพี่บัวไหม
ใช่ครับ
กี่วันรอบนี้
มันสองอาทิตย์กว่าได้
เราก็เข่า
ใช่
หรือว่าช่วงหลังเสริมอะไรมั้ง
ได้หมด
ได้หมดนะสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบเอ็ด
ชกมวยมาก็สักสองร้อยได้ไหมเนี่ย ร้อยกว่ามีแน่นอนนะ
ครับ
สามไฟหลังเราชนะกี่ไฟอีกทีหนึ่ง
ชนะสองไฟต์
ชนะล่าสุดชกไว้ร้อย
ร้อยสี่
วันนี้ร้อย
ร้อยห้า
คุ้มไหม
สบายสบาย
กี่โลได้
มีสองสามโลครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
ชนะครับ
อ่ะฝากเป็นข่าวเชียร์หน่อย
ฝากชาวชนะช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้จะเอาแชมป์กลับชนะให้ได้
โอเคขอให้โชคดี